สวัสดีค่ะ มุกค่ะ
สวัสดีครับ เจครับ เราทั้งสองคนเป็นนักศึกษารุ่นพี่ ที่จะพาน้องนักศึกษาหน้าใหม่ ไปทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมกันให้มากขึ้นครับ
เราจะพาไปทุกซอกทุกมุม ตึกเรียน คณะที่เปิดสอน และสถานที่สำคัญที่นักศึกษาใหม่ต้องรู้จักกันค่ะ ที่แรกที่เราจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ คณะวิทยาการจัดการ ถ้าอนาคตคุณอยากจะเป็นผู้สื่อข่าว ช่างภาพ ไกด์นักธุรกิจ นายธนาคาร หรือว่าจะเป็นดาราอย่างหนู ต้องคณะนี้เลย คณะวิทยาการจัดการค่ะ คณะที่ครอบคลุมหลากหลายสาขาวิชา ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชานิเทศศาสตร์ และมีหลักสูตรใหม่ที่กำลังเปิดรับ อย่างสาขาวิชาวิทยาการการประกอบการ ที่ได้รับความร่วมมือกับ CPO อีกด้วย
ใครที่ชอบเรียนรู้ ทดลอง หรือตั้งสมมติฐาน คณะวิทยาศาสตร์ คือคณะของคุณ คณะวิทยาศาสตร์ มีห้องเรียนที่มีความพร้อมทุกการเรียนรู้ เทคโนโลยีที่ทันสมัย ก้าวตามทัน ยุคดิจิทัล น้องๆที่เรียนในคณะนี้จะได้ปฏิบัติจริง เรียนรู้อย่างทันสมัย อีกทั้งคณะวิทยาศาสตร์ของเรา ยังมีหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬา และมีหลักสูตรใหม่อย่างหลักสูตร e-sport เป็นหลักสูตรที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ครูดีมีปัญญาสร้างคุณค่าในแผ่นดิน และนี่คือปรัชญาที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเกษม เรายึดถือมาตลอด 80 ปีค่ะ เราผลิตครูและบัณฑิต มีจิตวิญญาณความเป็นครู รอบรู้วิชาชีพ น้องๆที่เรียนคณะนี้จะออกไปสังเกตการสอนและฝึกสอนจริงๆ ตั้งแต่เริ่มปีหนึ่งเพื่อได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงด้วยตนเอง เพื่อจบไปเป็นครูอย่างมีคุณภาพ
ถ้าเกษตรกรคือการเพาะปลูกพืช คณะเกษตรและชีวภาพก็คือเกษตรกร ส่วนนักศึกษาก็คือพืช เพราะคณะเกษตรและชีวภาพของเรานั้นผลิตบัณฑิตด้วยความอดทน และใส่ใจ เปรียบเสมือนเกษตรกรดูแลพืชไร่ของตัวเอง ด้วยความรัก คณะเกษตรและชีวภาพวิจัย พัฒนาบูรณาการองค์ความรู้ ส่งเสริมการพัฒนาสังคม ให้สอดคล้องกับแนวทางพระราชดำริ น้องๆที่เรียนคณะนี้กลายเป็นปราชญ์แห่งดินนักเกษตรจันทรา
ถ้าอยากเท่จะมีสาวกรีดแบบนี้นะคะ ต้องคณะมนุษยศาสตร์เท่านั้นค่ะ น้องๆคนไหนนะคะที่เรียนคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ จะได้รับประสบการณ์ตรงผ่านการเรียนรู้ทางวิชาการและการปฏิบัติค่ะ เสริมสร้างทักษะและการปฏิบัติงานแก่นักศึกษา บรรยากาศการเรียนก็อบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน นอกจากสาขาวิชาดนตรีสากล คณะมนุษยศาสตร์ก็มีสาขาวิชาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง สืบสานการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมของไทย
การฝังเข็มและการครอบแก้วเป็นศาสตร์หนึ่งในแพทย์แผนจีน ซึ่งชาวจีนใช้กันมายาวนานกว่า 4,000 ปี วิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกของเรามีหลากหลายหลักสูตร และมีการร่วมกันพัฒนาหลักสูตรกับประเทศจีน ซึ่งเป็นต้นตำรับหลักสูตรแพทย์ทางเลือกอย่างแท้จริง เรายังมีสถานพยาบาลการแพทย์แผนจีนที่ให้น้องๆที่เรียนคณะนี้ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง จากสถานที่จริง คนไข้จริงๆเลยครับ นอกจากนี้วิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกของเราได้รับเป็นหับทางการแพทย์ของประเทศจีนในเอเชียอีกด้วย นอกจากแต่ละคณะที่พวกเราได้พาไป
เราจะพาน้องๆนะคะ ไปชมอาคารและสถานที่ต่างๆ ที่สำคัญค่ะ อย่างเช่น
สำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ซึ่งเป็นที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียน ตลอดไปจนถึงการทำเรื่องจบการศึกษา
กองคลังและพัสดุเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการเงินต่างๆ ในมหาวิทยาลัย
กองพัฒนานักศึกษาเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับทุนกยศ ทุนเรียนดี ผลผันการเกณฑ์ทหาร และกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารงานพระราชทาน ปริญญาบัตรเป็นต้น
พิพิธภัณฑ์จันทร์เกษม เป็นสถานที่เรียนรู้ประวัติของบุคลากร และผู้บริหารของมหาวิทยาลัย
นอกจากนั้นยังมีสถานที่นันทนาการอย่างเช่น ห้องสมุด ห้องคาราโอเกะ สนามฟุตบอล สระว่ายน้ำ ฟิตเนส เพื่อรองรับนักศึกษาและบุคคลทั่วไปอีกด้วย
และนี่ก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ